ບັນຍາກາດດີເດ້ມື້ນີ້ ຢູ່ຮ້ານຕຳແຊບ <laughs> ກັບໝານ້ອຍສອงคน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สบายดี สวัสดีลุงป้าเด้อลูก สบายดี ยำหยังไข่มาเว้ย จะเห็นหยังลูก เห็นหยัง เห็นหยังลูก อ่า อ้าปาก แล้วนั่นเบิ่งการ์ตูนเด้อ เบิ่งการ์ตูนเด้อ อยู่ฮ้านเหงา อยู่ฮ้านกับแม่สองคนบ่มีหยังเฮ็ด เบิ่งแต่การ์ตูนนี่แหละ สบายดี สวัสดีพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาววิถีชีวิต เงียบเหงาพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ วันพักผ่อนของน้องๆนักเรียนเนาะ ก็สิรถรางสิบ่หลายพี่น้องเงียบ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิขายดีหรือบ่เนาะ ร้านตำแซ่บ แต่อากาศนี่ดี อากาศนี่ อากาศร้อนๆแบบนี้หั้น ส่วนหลายลูกค้าสิ อ่า กินนั้นตำหลายอยู่พี่น้อง แต่ละมื้อนะ ถ้ามื้อใดหนาวๆก็สิบ่ค่อยหลายเนาะ ก็อยู่ร้านสองคน เงียบเหงา บ่าวกุ้งเพิ่นก็บ่ บ่ค่อยได้อยู่ร้านพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นก็ไปตัดไม้ไก่เพาะเนาะ ตัดไม้ติ้วขาย เข้าดงพู้นแหละ ช่วงนี้ก็สิบ่ได้เห็นหน้าบ่าวกุ้งเด้อพี่น้องสักพักหนึ่ง <laughs> หาเงินพี่น้องช่วงนี้ก็ หาเงิน นนเอ้ย สักองค์แดงเลย โอเค โอเค ไปใส่นะ มาหิมลงมา อ่า มีลูกค้ามาสั่งตำบักหุ่ง <laughs> นั่งท่าแม่เด้อ แม่ตำบักหุ่งให้เพิ่นก่อน มีลูกค้าประจำเด้อพี่น้อง เพิ่นมาทุกมื้อเนาะ <laughs> ตำบักหุ่ง มาลงมือตำกันเลยบัดนี้เราเด้อ น้ำลายมะนาว กรอก กรอกดิบยังบ่สุกปานใด แต่ก็แซ่บใส่ตำ อืม อืม ใจ ขอบนะ ขอบใจ เป็นลูกค้าเพิ่นมาเอาตำพี่น้อง ตำบักหุ่ง มัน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  มันมันเด้อมัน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  เป็นลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา <laughs> เป็นลูกค้าประจำเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกในร้านเวียดแหละซื้อคุมื้อ ตำบักหุ่งตำซั่ว มาประเดิมให้ เจ้าแรกตำบักหุ่ง น้องนนท์ มาหน่อย เอ้อตุจ้าเด้อลูกตุจ้างามเด้อ ตุจ้างามเด้อ <laughs> บ่ไปใส่มาหน่อยก็ได้เฮ็ดพี่อ่ะ นับหนึ่งแล้วหนึ่ง สองเอ้ย เออลูกค้าเข้าห้าน <laughs> เอ้ยซ้ำเองเองพี่น้อง อ่ะเพิ่นมากับลูกสาวกับหลาน
อย่าลูกอย่า
แฟรี่เพิ่นมาซื้อตำ
สบายดีไหมพี่สบายดี
สบายดีเด้อล่ะ
โอ้โห
ลูกสาวหลานสาว
สบายดี
คือแม่ <laughs> อันนี้น้องหมูอันนี้ <laughs> มาซื้อตำ
เจอกันใหม่
แม่
หมูหมูมาให้น้องอันหนึ่งลูก
ปันกันคนละทง
บ่แล้วค่ะแม่เจ้าให้เจ้าให้เขาก็หัว
พอ
ไปแกะอยู่พูลูกเจ้าแกะในเจ้าหันสีทองค่ะ
น้องสอนกัน อ้าวใช่แม่เพิ่นได้จ้ะ
แม่ทาอยู่หน้าผม
อ๋อ มานำกันหมดบ่
อืม นี่นะลูกนี่นะอย่าให้นะ
<laughs> สาว
บอกภาษาเล็กตอนแกะ
อืม เจ้าใครเครื่องนั่งเฮียนนั้นของหมอนน่ะบ่
อืม
ก็ได้อยู่บ่
ขายอยู่
ขายในไอ้น้องนะบ่
เออ ขายมือละเจ็ด เจ็ดแปดโล
อืม จ้าจ้าจ้า ผู้บ่าวไปแหล้วน้องก็ไปแล้ว
อันนี้เอาหมูหมู
ยังนอนเลย บ่าว
อันนี้ก็แกะกันมาแล้วโอ้ย
เสาร์อาทิตย์นี่แหละเงียบเลยรู้สึกว่า
อืม ขาดค่ะ เฮ็ด ไปกินซบหมูเอ้ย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  แก่งูลูก
<laughs>
เออมันขาดแล้วมันเป็นกับแก่แล้วแบบนี้
เออกับแก่เจ้าเลยนะ
กับแก่บ่
แก่
กับแก่บ่นี่ค่ะ
แก่
โอ้กับแก่ แก่ กับแก่ใช่มันนะแก
เอ้ยเอาอันนี้ก่อนพักเอา
นะ เป็นเขาได้แบบนี้
เออเอาบ้าน
บอกผู้ที่จะน้อยต้นแม่มันก็สิมาสิแม่มันสิขึ้นมา
ไป
แม่สิมา แม่อาทิมา เข้าไป
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจ มาแต่นา <laughs> บาย มีแต่ผู้สาวเฮือนหลังนี้
แม่
เพิ่นแวะมาซื้อตำหน้าอยู่อั่นทางมานี่แหละ ซื้อตำ เอาปลาหมึกเนาะสรุปว่าคกสหา นั่งทาแป๊บหนึ่งเด้อ มาอีกแล้วพี่น้อง
พูด มีแต่โทรมา
สองห้าพัน นี่ก็ตำให้เพิ่นแล้วแหละ ตำปลาหมึกเนาะ <laughs> เงียบเหงาเด้น้องอนนท์ก็ไปป่าแม่เลย ไปลีนน้ำยาเลยพี่น้องเอ้ย ลีนน้ำยาเลย แม่อยู่หันผู้เดียวแล้วบัดนี้
ก็ใส่เสื้อปิดนะใส่เสื้อปิดบอก
เมื่ออะไรบ่ ขอบใจเด้อ ขอบใจ แล้วไปแล้ว <laughs> กับผู้ที่หากะว่างพี่น้องว่างแต่ตำเอ่อให้ลูกค้ามื้อนี้ที่ว่าเอ่อได้ขายดีอยู่อากาศร้อนแบบนี้พี่น้องลูกค้าหลายเพิ่นมาอุดหนุนวันเสาร์อาทิตย์เนาะ <laughs> กินนี่กะตำอัน มีไปส่งให้ลูกค้าร้านเสริมสวยผู้ที่หากะมาแล้วก็มาตำต่อให้สาว สาวเมื่อกี้นี่เพิ่นก็มาสั่งงานตำหมี่คือกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่วุ่นๆอยู่กับลูกค้าเนาะ แต่พอได้ขายเครื่องดีแบบนี้แล้วก็คือว่าจนอิ่มไปแล้วจนบ่อยากกินฮอดข้าว มันก็ม่วนนำเนาะพี่น้องได้ขายแบบนี้ เอ้าคลิปนี้ซามินก็สิได้ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง ของเฮาเนาะพี่น้องแล้วก็ขอบคุณเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี